สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราจะมาจัดอันดับ สิบ ตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดใน My Hero Academia วงเล็บสำหรับผมเท่านั้นนะครับ โดยการจัดอันดับนี้ผมก็จะเน้นตัวละครที่เป็นสายต่อสู้โดยเฉพาะ เพราะว่าตัวละครใน My Hero แต่ละคนก็จะมีความเก่งที่แตกต่างกันออกไป บางคนเก่งรักษา บางคนเก่ง support ช่วยเหลือคนอื่น แต่บางคนก็เก่งสายต่อสู้แบบโดยตรงเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นสายต่อสู้โดยเฉพาะ เป็น สิบ ตัวละครที่ผมคิดว่าแข็งแกร่งที่สุดในซีรีส์ My Hero แล้ว ซึ่งทุกคนอาจจะคิดแตกต่างกันก็ได้นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆการ์ตูน My Hero เนี่ยมันก็เป็นการ์ตูนที่ไม่ได้เน้นแค่ตัวละครหนึ่งออกไปต่อสู้ แต่เน้นความร่วมมือของหลายๆตัวละครร่วมมือกันเพื่อพิชิตศึกศึกหนึ่งอะไรแบบนี้มากกว่า ดังนั้นหลายๆตัวละครก็จะได้โชว์ศักยภาพออกมานะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาเจาะจงเลยนะครับผมว่า สิบ ตัวละครที่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าแข็งแกร่งที่สุดใน My Hero มีใครกันบ้าง อันดับที่ สิบ ผมขอยกให้โทโดโรกิโทยะหรือ เอ เค เอ ดาบิในกลุ่มสมาพันธ์วิลเลนถ้าเกิดลองจากชิการากิโทมุระส่วนตัวนะผมให้ดาบินะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่มีพลังค่อนข้างโหดมากๆก็คือพลังไฟแล้วไม่ใช่ไฟธรรมดาแต่ว่าเป็นไฟสีฟ้าที่ร้อนแรงมากๆดาบิได้รับการฝึกฝนจากเอนเดเวอร์ตั้งแต่เด็กอย่างเข้มงวดจึงทำให้เขามีความชำนาญในการใช้ไฟตั้งแต่เด็กๆไฟของดาบิได้เปลี่ยนสีจากสีส้มเหมือนเอนเดเวอร์กลายเป็นไฟสีฟ้าซึ่งเป็นไฟที่ร้อนกว่าของเอนเดเวอร์แต่ร่างกายดาบิเองก็มีปัญหาเหมือนกันก็คือร่างกายดาบิเนี่ยได้รับพลังของทางฝั่งแม่มาก็คือเป็นร่างกายที่จะสามารถทนรับความเย็นได้สูงมากๆแทนที่ดาบิจะได้รับร่างกายแบบพ่อก็คือทนความร้อนได้สูงจึงทำให้เวลาดาบิใช้ไฟที่มีความร้อนมากเกินไปมันจะทำให้ร่างกายดาบิถูกแผดเผาไปด้วยแต่ด้วยความแค้นโกรธต่างๆของตัวละครโทโดโรกิโทยะหรือว่าดาบิไม่ว่าเขาจะโดนไฟตัวเองแผดเผาขนาดไหนแต่ว่าตอนนี้มันก็รู้สึกชาไปหมดแล้วเขาแทบจะไม่รู้สึกเจ็บเพราะสิ่งเดียวที่ทำให้เขายังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่ความเจ็บปวดทางกายแต่เป็นความเจ็บปวดทางใจและการแก้แค้นนี่เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ดาบิเป็น villain ที่แข็งแกร่งมากๆเพราะไม่มีใครแข็งแกร่งเท่ากับคนที่มีชีวิตอยู่เพื่อการแก้แค้นอีกแล้วดาบิได้เริ่มสร้างชื่อตัวเองในฐานะ villain ขึ้นมาได้ฆ่าคนไปประมาณ สามสิบ กว่าคนนะครับจนได้ฉายาว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ใช้ไฟสังหารเป้าหมายและหลังจากที่เข้ากลุ่มสมาพันธ์ villain ดาบิก็กลายเป็นสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มแล้วก็เหมือนกลายเป็นรองหัวหน้ากลุ่มไปในนามด้วยดาบิเป็นสายต่อสู้ระยะไกลเขามักจะเอาชนะศัตรูด้วยการใช้อัตลักษณ์ดาบิไม่ใช่สายกายภาพที่ใช้ทักษะการต่อสู้สูงเพราะว่าพลังของเขาค่อนข้างโหดอยู่แล้วเขาจึงไม่ต้องทำอะไรมากนอกจากสแปมพลังไฟตัวเองออกมาแบบรัวๆในสงครามการต่อสู้ครั้งสุดท้ายดาบิได้สู้กับโชโตะในยกแรกซึ่งแน่นอนว่าดาบิแพ้โชโตะแต่อย่างที่บอกว่าดาบิมีชีวิตอยู่เพื่อล้างแค้นนะครับในเมื่อเขายังไม่สามารถล้างแค้นได้เขาก็ ยังตายไม่ได้เช่นกัน ดาบิได้ฟื้นจากความตายขึ้นมา แล้วก็ทิ้งการต่อสู้กับโชโตะไปสู้กับเอนเดเวอร์ และสาเหตุที่ทำให้ดาบิฟื้นจากความตายได้ก็เป็นเพราะว่าอัตลักษณ์น้ำแข็งในตัวดาบิได้ตื่นขึ้น ดาบิไม่ได้เกิดมามีอัตลักษณ์ไฟเพียงอย่างเดียว แต่ดาบิมีอัตลักษณ์น้ำแข็งของแม่ซ่อนเร้นอยู่ในร่างกายด้วย ทำให้ความแข็งแกร่งของดาบิทวีคูณขึ้นไปอีกระดับนะครับ ในตอนที่ดาบิไปสู้กับเอนเดเวอร์ดูเหมือนดาบิจะเป็นฝ่ายที่เหนือกว่านะครับ และไม่ใช่แค่นั้นดาบิต้องการจะพีชีพตัวเองระเบิดพลังไฟที่มีทั้งหมดออกมาเพื่อสังหารเอนเดเวอร์และคนที่อยู่บริเวณรอบๆ แต่การระเบิดครั้งนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าโชโตะก็เป็นคนเข้ามาหยุดการต่อสู้ ถ้าเกิดการระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้น คิดว่าน่าจะมีคนตายมหาศาลแน่นอนอันดับที่ เก้า ผมก็จะขอยกให้โทโดโรกิโชโตะก็คือน้องชายของดาบินั่นเอง โชโตะเป็นผลงานชิ้นเอกของเอนเดเวอร์เกิดมาพร้อมกับอัตลักษณ์ไฟและอัตลักษณ์น้ำแข็ง โชโตะเป็นลูกที่เอนเดเวอร์คาดหวังที่สุดนะครับว่าจะก้าวข้ามเขาไปได้ แต่ในปัจจุบันก็ยังไม่ได้ก้าวข้ามเอนเดเวอร์แต่ในอนาคตก็ยังไงก้าวข้ามอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าโชโตะมีอัตลักษณ์ที่โกงกว่าเอนเดเวอร์มากๆ ก็คือไฟกับน้ำแข็ง ถ้าเกิดร่างกายเย็นเกินไปก็ใช้ไฟมาอุ่น ถ้าเกิดร่างกายร้อนเกินไปก็ใช้น้ำแข็งมาประกบ และล่าสุดโชโตะยังสามารถควบรวมไฟกับน้ำแข็งเข้าด้วยกันจนเกิดเป็นพลังไฟแบบใหม่ โดยโชโตะเรียกมันว่าฟอสฟอรัสนะครับ เป็นไฟเย็นนั่นเอง ไฟเย็นคือท่าที่โจมตีแล้วมีความกระจายออกไปเหมือนไฟ แต่มีความเย็นแบบน้ำแข็ง ให้ทุกคนนึกภาพเวลาใช้น้ำแข็งโจมตีมันจะเป็นก้อนๆเป็นแท่งแหลมๆ แต่ถ้าไฟเย็นที่โชโตะคิดขึ้น มันคือการโจมตีแบบใช้ไฟที่แผ่กระจายออกไปเป็นวงกว้าง แต่ผลที่ได้รับจากการโดนโจมตีมันจะมีความเย็นของน้ำแข็งนะครับ ซึ่งการโดนน้ำแข็งกัดก็ไม่ต่างจากการโดนไฟเผา เพราะว่าถ้าเกิดเย็นมากๆเนี่ยมันก็คือการโจมตีที่ทรมานมากๆเหมือนกัน ซึ่งการใช้ท่าไฟใหม่แบบฟอสฟอรัสที่โชโตะคิดขึ้นนะครับ โชโตะก็เอามาประยุกต์ใช้กับท่าอื่นๆอีกหลายท่า อย่างท่าทานน้ำแข็งขนาดยักษ์ ท่าที่สามารถเอาชนะดาบิได้ ก็เกิดจากการใช้ไฟเย็นโจมตีแผ่กระจายเป็นวงกว้าง แล้วก็แช่แข็งเมืองทั้งเมืองเลย เลยเป็นหนึ่งในพลังที่ค่อนข้างโหดมากนะครับสำหรับพลังนี้ของโชโตะ และคิดว่าในปัจจุบันตัวละครโทโดโรกิโชโตะเนี่ยก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นแบบมากๆแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ได้เห็นหรอกว่าโชโตะแข็งแกร่งขึ้นไปขนาดไหนยังไง แต่จากเรื่องราวที่เราได้รู้ก็คือโชโตะเนี่ยสามารถลบชื่อของ Endeavor ออกจากนามสกุลของตัวเอง คนไม่ได้ติดภาพแล้วว่าโชโตะเป็นลูก Endeavor นี่นะ แต่ทุกคนติดภาพว่าโชโตะคือฮีโร่ที่สุดยอดคนหนึ่ง ซึ่งผมว่าปัจจุบันโชโตะเองก็น่าจะสามารถก้าวข้ามพ่อของตัวเองอย่าง Endeavor ไปได้แล้ว และอันดับที่ แปด ครับ ผมก็จะขอยกให้บาคุโกคัตสึกิหรือว่ามหาเทพระเบิดสังหารไดนาไม บาคุโกคือคู่แข่งอันดับหนึ่งของเดกุนะครับพัฒนามาพร้อมๆกันเดกุเก่งขึ้นบาคุโกก็จะเก่งขึ้นหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นรองพระเอกนั่นเองบาคุโกถูกเรียกว่าเป็นเด็กอัจฉริยะนะครับที่แข็งแกร่งขึ้นด้วยพลังของตัวเองมีความเฉลียวฉลาดในการต่อสู้และพัฒนาพลังของตัวเองอย่างสม่ำเสมออัตลักษณ์ของบาคุโกคือระเบิดมือบาคุโกสามารถสร้างเหงื่อที่มีกรดคล้ายกับไนโตออกมาจากต่อมตรงฝ่ามือได้ซึ่งระเบิดที่สร้างออกมาก็เอามาประยุกต์ใช้ได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเอามาใช้ยิงคู่ต่อสู้โจมตีระยะใกล้กลางไกลหรือว่าเอามาใช้บินก็ได้เช่นกันบาคุโกได้คิดค้นท่าใหม่ของพลังตัวเองขึ้นมาซึ่งบาคุโกตั้งชื่อมันว่าคลัสเตอร์เป็นการสะสมเม็ดเหงื่อเล็กๆแล้วก็ปล่อยออกมาระเบิดพร้อมๆกันซึ่งมันทำให้การระเบิดของบาคุโกมีความถี่และความเร็วมากยิ่งขึ้นใน My Hero ภาคสุดท้ายอัตลักษณ์ของบาคุโกได้ตื่นขึ้นจากเดิมทีบาคุโกต้องปล่อยเหงื่อออกมาจากตรงต่อมฝ่ามือแต่เนื่องจากบาคุโกได้สร้างเหงื่อออกมาเยอะเกินไปนะครับจนต่อมตรงฝ่ามือมันไม่สามารถระบายเหงื่อออกมาได้ทันนั่นจึงทำให้เหงื่อที่บาคุโกสร้างขึ้นมามันต้องไปหาทางออกจากทางอื่นและทางออกที่ว่านั้นก็คือทั่วร่างกายของบาคุโกกลายเป็นต่อมที่สามารถระเบิดออกมาได้ก็คือบาคุโกสามารถปล่อยเหงื่อระเบิดออกมาจากทั่วทั้งร่างกายได้ซึ่งการที่บาคุโกสามารถทำแบบนี้ได้มันจึงทำให้บาคุโกมีความเร็วที่สูงมากๆขนาดที่ชิการากิมองตามไม่ทันแต่เนื่องจากบาคุโกเร่ง speed ที่เกินความสามารถของร่างกายตัวเองมากเกินไปการใช้ท่านี้มันก็ทำให้บาคุโกแบกรับภาระที่หนักมากๆเช่นกันจะบอกว่าเป็นพลังในระดับที่ร่างกายของบาคุโกยังตามไม่ทันก็ได้ซึ่งก็เลยทำให้ถูกชิการากิโจมตีเข้าหัวใจจนทะลุไปนะครับแต่บาคุโกก็ไม่ตายเพราะว่าเอชช็อตก็ไปรักษาหัวใจบาคุโกจนกลับมาได้และบาคุโกก็ยังได้กลับมาต่อสู้กับ All for One ซึ่ง All for One ที่บาคุโกสู้ด้วยเป็น All for One ที่อ่อนแอมาแล้วนะครับจากการสู้กับ Endeavor Hawk All Might จึงทำให้บาคุโกสามารถเอาชนะ All for One ได้นะครับคือบาคุโกก็เก่งมากๆแต่ All for One มันก็อ่อนแอลงด้วยก็คือโดน nerf ไปเยอะมากๆแล้วบาคุโกจึงสามารถเอาชนะ All for One ได้ถ้าเกิดเป็น All for One ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้อ่อนแอลงมาสู้กับบาคุโกผมยังคิดว่าบาคุโกไม่น่าจะสู้ได้แต่บาคุโกก็คือเก่งขึ้นเยอะมากนะครับหลังจากที่ฟื้นจากความตายเขาค่อนข้างชำนาญกับการใช้อัตลักษณ์แบบใหม่ของตัวเองแล้วก็เป็นตัวละครที่มีความเร็วสูงมากๆ All for One ได้บอกว่าบาคุโกมีความเร็วสูงมากก็จริงแต่ damage การโจมตีของบาคุโกเนี่ยยังไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น All for One บอกว่ายังไม่ได้เทียบเท่ากับพวก Endeavor ก็คือมีความเร็วแต่ว่าพลังโจมตีเนี่ยยังไม่ได้แบบแรงมากขนาดนั้นนั่นเองและอันดับที่เจ็ดผมก็จะขอยกให้กับเจแกนโตโมาเกียนั่นเอง ซึ่งมาเกียก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก เป็นสายต่อสู้โดยสัญชาตญาณอยู่แล้ว เป็นทหารที่เอาไว้คอยปกป้องชิการากิโทมุระ มาเกียเคยเป็นว่าที่ผู้สืบทอดของ All for One แล้วก็เป็นตัวละครที่ด็อกเตอร์อุจิโกะกับ All for One เอามาทดลองต่างๆ จะบอกว่าเป็นโนมุรุ่นแรกก็ไม่ผิด เพราะว่ามาเกียมีอัตลักษณ์หลายอย่าง อัตลักษณ์ดั้งเดิมของมาเกียคืออัตลักษณ์ที่สามารถเปลี่ยนขวัญกำลังใจให้กลายเป็นความแข็งแกร่งทางกายภาพได้ ทำให้มาเกียมีความแข็งแกร่งแล้วก็ความทนทานมากๆ อัตลักษณ์ที่สองคือระงับความเจ็บปวด เป็นอัตลักษณ์ที่ทำให้มาเกียไม่สามารถตรวจจับความเจ็บปวดใดๆได้ ต่อให้โจมตีใส่มาเกียมากเท่าไหร่เขาก็จะไม่รู้สึกเจ็บ เพราะว่าเขาไม่สามารถตรวจจับต่อมความเจ็บได้ อัตลักษณ์ที่สามคือการขยายร่างกาย เป็นอัตลักษณ์ที่ทำให้มาเกียขยายร่างกายตัวเองให้ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยการขยายร่างเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความตื่นเต้นของมาเกีย ยิ่งมีความตื่นเต้นมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งขยายร่างกายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยสูงที่สุดที่เราเห็นก็คือ ยี่สิบห้า เมตร อัตลักษณ์ที่สี่คือสุนัข เป็นอัตลักษณ์ที่ทำให้มาเกียมีประสาทการรับกลิ่นและการได้ยินที่ดีขึ้น อัตลักษณ์ที่ห้าคือการประหยัดพลังงาน อัตลักษณ์นี้ทำให้มาเกียสามารถอยู่ได้ด้วยพลังงานเพียงน้อยนิด อย่างเช่นกินอาหารไปนิดนึง นอนหลับแค่แป๊บเดียว แต่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้แบบยาวนานมากๆ โดยที่ไม่หลับไม่นอน อัตลักษณ์ที่หกคือการทำให้กล้ามเนื้อแข็งแกร่งนะครับ อย่างที่เราได้เห็นกันว่ามาเกียจะมีร่างกายแข็งเหมือนเป็นหิน หรือว่าเป็นเกาะอะไรประมาณนี้ และอัตลักษณ์สุดท้าย อัตลักษณ์ที่เจ็ดคือตุ่นนะครับผม ทำให้มาเกียสามารถกลายร่างเป็นตัวตุ่น ขุดลงไปอยู่ในดิน หรือว่าใช้กรงเล็บตัวตุ่นโจมตีใส่ศัตรู ซึ่งมาเกียก็เป็นเหมือนสัตว์ประหลาดนะครับผม ความแข็งแกร่งเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปนั่นแหละ คือฆ่าคนไปเยอะมากๆในภาคสงครามการปลดปล่อย แต่ผมว่าจุดอ่อนหนึ่งของมาเกียก็คือมาเกียไม่ค่อยมีสตินึกคิดนะครับผม ทำอะไรแบบว่าอาละวาดไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ค่อยคิดอะไรสักเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะติดกับดักของพวกฮีโร่ได้ อันดับที่หก Endeavor Endeavor ก็เป็นฮีโร่อันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นตัวนำทีมต่อสู้กับวิลเลนในศึกสงครามครั้งสุดท้ายด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัว main หลัก main หลักคือเดกุใช่ไหม แต่ว่า Endeavor ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ขาดไปไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องไปสู้กับ All for One และก็สามารถทำได้ดีมากๆ เพราะว่า Endeavor เป็นคนที่ทำให้ All for One ต้องเปิดใช้ไพ่ตายออกมานะครับ Endeavor เนี่ยใช้พลังไฟของเขาแผดเผา All for One จนร่างกายกลายเป็นขี้เถ้า ถ้าเกิดไม่เปิดใช้อัตลักษณ์เอริ All for One ก็คงจะตายไปแล้ว ซึ่งถึงแม้ Endeavor จะไม่ใช่พ่อที่ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับผมว่าเขาก็เป็นฮีโร่ที่สุดยอดคนหนึ่ง ถ้าพูดถึงอัตลักษณ์ไฟก็คงไม่มีใครเกิน Endeavor แล้ว โดยเฉพาะท่าหมัดเดือดประกายเพลิง อันดับที่ห้าครับ Star and Strike ฮีโร่อันดับหนึ่งจากอเมริกา ซึ่ง Star น่าจะเป็นบุคคลที่มีภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งที่สุดรองจากออไมแล้ว เพราะนอกจากจะเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งจากอเมริกา สตาร์ก็มีออไมเป็นแรงบันดาลใจ เธอก็เลยมี image ภาพลักษณ์ที่ดูใกล้เคียงกับออไมและสตาร์มีอัตลักษณ์ที่โกง มากๆ อัตลักษณ์ของสตาร์คือ New Order นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่สัมผัสและเรียกชื่อให้เป็นในสิ่งที่เธอต้องการได้ อย่างเช่นเปลี่ยนเลเซอร์ให้เป็นของแข็งที่สามารถหยิบจับได้ เปลี่ยนอากาศให้เป็นพื้นที่สุญญากาศ หรือแม้แต่แตะตัวคนอื่นแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดนายขยับเนี่ยนายจะตาย แต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่นะครับ ก็คือสิ่งที่สตาร์สัมผัสสตาร์ต้องรู้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร และสิ่งนั้นก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันคือสิ่งเดียวกันกับที่สตาร์หมายถึง ก็คือทั้งสองอย่างต้องเข้าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะ อย่างเช่นคนสตาร์จับตัวชิการากิแล้วบอกว่าถ้าเกิดชิการากิขยับจะหยุดนิ่ง แต่ในตอนนั้นชิการากิไม่รู้ว่าเขาคือชิการากิหรือ All for One หรือชิมุระเทนโกะ จึงทำให้ความเข้าใจไม่ตรงกัน อัตลักษณ์ของสตาร์ก็จะไม่ทำงาน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกับพวกสิ่งของอย่างขวดน้ำมันเป็นชื่อเฉพาะอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้ โดยที่ขวดน้ำไม่ต้องมาทำความเข้าใจตรงกับสตาร์เพราะขวดน้ำไม่มีชีวิต ซึ่งนั่นแหละครับอัตลักษณ์ New Order ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ที่อยู่เหนือจินตนาการของอัตลักษณ์ทั้งปวง เพราะมันสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่ผู้ใช้ต้องการเลยนะครับ ขนาด All for One ยังอยากได้ All for One บอกว่าถ้าเกิดเขาได้ New Order มาครอบครอง โลกจะตกเป็นของเขาในทันที ตอนที่สตาร์ต่อสู้กับชิการากิที่ถูก All for One ควบคุม เราก็จะเห็นการต่อสู้ค่อนข้างสูสีกันมากๆ ถึงแม้ว่าสตาร์จะพลาดท่าแพ้ แต่สตาร์ก็ไม่ได้แพ้แบบเสียเปล่า สตาร์ก็ยังได้เข้าไปทำลายอัตลักษณ์ของ All for One จากภายในด้วย และอันดับที่ สี่ ครับก็คือ All for One บอสวายร้ายจอมมารของเรื่อง My Hero Academia All for One ก็น่าจะเป็นคนแรกๆที่เกิดมาพร้อมกับอัตลักษณ์นะครับ คือเกิดก่อนเด็กที่มีแสงอีก อัตลักษณ์ของ All for One คือการแย่งชิงพลังของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง และการส่งมอบพลังของตัวเองให้กับคนอื่น ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเขามีอัตลักษณ์แบบนี้ มันก็เลยทำให้ All for One มีอัตลักษณ์จำนวนมากอยู่ในร่างกาย ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีกี่ร้อยกี่พันอัตลักษณ์นะครับ แต่เยอะมากๆแน่นอน เราจะเห็นว่าตอนที่ All for One รวบรวมเอาอัตลักษณ์ทุกอย่างของเขามาโจมตีบาคุโกจะเห็นได้ว่ามีหลายอัตลักษณ์มากๆเลยที่อยู่ในนั้น ซึ่งนอกจากความแข็งแกร่งแล้ว All for One ก็ยังเป็นจอมวางแผนด้วย มีมาดที่สุขุมแล้วก็ชาญฉลาดก็คือกว่าที่พวกฮีโร่จะเอาชนะ All for One ได้ต้องลุมกันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะ Endeavor Hawk มาเกีย เมาเลดี้ โทโคยามิ ออไมร่างอุปกรณ์ support item และจนมาถึงบาคุโกกว่าจะล้ม All for One ได้ ซึ่งถ้าเกิดสู้กันแบบตัวต่อตัวเนี่ย ผมคิดว่าในปัจจุบันฝั่งฮีโร่คงมีแค่เดกุคนเดียวที่สามารถเอาชนะได้ อันดับที่ สาม ครับ โทชิโนริ ยางิ หรือว่าออไมออไมก็เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ เป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุด มีอัตลักษณ์คือ One for All เป็นผู้ใช้ One for All คนแรกที่สามารถเอาชนะ All for One ได้ เมื่อ ห้าหก ปีก่อนเนี่ย ออไมก็เคยสู้กับ All for One มาครั้งหนึ่ง และออไมก็เป็นฝ่ายเอาชนะโดยการทุบหัว All for One จนหัวแบะนะครับ All for One ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจจนมาถึงปัจจุบัน แต่ออไมก็ไม่ได้ชนะแบบ ชิวๆนะเพราะว่าออไมก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันตรงช่องท้องเพราะว่าถูกออลฟอวันเนี่ยเจาะทะลุทำให้ออไมมีร่างกายที่อ่อนแอแล้วก็ผอมแห้งนะครับจนเขาเนี่ยต้องออกเดินทางหาผู้สืบทอดคนใหม่ออไมกับออลฟอวันได้มาสู้กันอีกครั้งหนึ่งในตอนคามิโนะและออไมก็เป็นฝ่ายเอาชนะอีกครั้งหนึ่งการชนะออลฟอวันครั้งนี้ของออไมก็เป็นการใช้พลังวันฟออลครั้งสุดท้ายของออไมด้วยซึ่งจากการต่อสู้ทั้งสองครั้งระหว่างออไมกับออลฟอวันก็เป็นข้อสรุปอย่างเป็นทางการว่าออไมเก่งกว่าออลฟอวันนั่นเองอันนี้คือนับแค่ในช่วง peak นะครับไม่นับในภาคสุดท้ายที่ออไมใส่อุปกรณ์ support item มาต่อสู้อันนั้นคือออไมสู้ออลฟอวันไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดนับแค่ช่วง peak หรือไม่ต้อง peak มากในตอนคามิโนะทั้งคู่ก็บาดเจ็บหนักแล้วก็มาสู้กันออไมก็ยังเป็นฝ่ายที่ชนะเหมือนเคยและอันดับที่สองครับก็คือมิโดริยะ อิซึคุหรือว่าเดกุพระเอกของเรานั่นเองเป็นผู้สืบทอดวันฟออรุ่นที่เก้าและเป็นผู้ใช้วันฟออที่แข็งแกร่งที่สุดเพราะสามารถดึงเอาพลังของวันฟออรุ่นก่อนๆมาใช้งานได้ซึ่งวันฟออก็เป็นพลังที่ยิ่งส่งต่อยิ่งแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนว่าเดกุก็ต้องเก่งกว่าออไมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นรุ่นที่เก้าแถมรุ่นเดกุก็เป็นรุ่นสุดท้ายด้วยเพราะว่าวันฟออในรุ่นของเดกุเป็นวันฟออที่พลังเต็มเปี่ยมแล้วเดกุสามารถเปิดใช้งานอัตลักษณ์ของผู้ใช้วันฟออรุ่นก่อนได้ถึงหกอัตลักษณ์อัตลักษณ์ของรุ่นที่สองคืออัตลักษณ์เปลี่ยนเกียร์นะครับทำให้เดกุมีความเร็วที่สูงมากๆอัตลักษณ์ของรุ่นที่สามคืออัตลักษณ์ฟาจินทำให้เดกุสามารถกักเก็บสะสมพลังแล้วก็ระเบิดออกมาใช้งานอัตลักษณ์ของรุ่นที่สี่คือสัมผัสรับรู้อันตรายทำให้เดกุสามารถสัมผัสสิ่งอันตรายที่จะมาเข้าหาเขาอัตลักษณ์ของรุ่นที่ห้าคืออัตลักษณ์แส้ดำซึ่งเป็นอัตลักษณ์อเนกประสงค์เลยนะครับใช้งานได้หลากหลายมากๆและอัตลักษณ์รุ่นที่หกคือม่านควันสามารถปล่อยควันออกมาจากร่างกายได้และอัตลักษณ์สุดท้ายก็คืออัตลักษณ์ลอยตัวของคุณชิมุระนานะรุ่นที่เจ็ดสามารถทำให้เดกุเหาะเหินหรือว่าลอยตัวได้นั่นเองซึ่งเมื่อเดกุนำอัตลักษณ์หลายๆอย่างมาใช้เป็น combo ร่วมกันก็ทำให้เดกุเป็นผู้ใช้วันฟออที่มีความแตกต่างจากผู้ใช้วันฟออรุ่นก่อนไปโดยสิ้นเชิงผู้ใช้รุ่นก่อนก็จะใช้พลังแบบออไมนะครับผมก็คือพลัง super power ร่างกายแข็งแกร่งแต่ว่าในรุ่นของเดกุได้ buff จากอัตลักษณ์ของรุ่นก่อนๆเสริมมาด้วยเลยทำให้สไตล์การต่อสู้ของเดกุค่อนข้างมีความหลากหลายและแน่นอนว่ามันทำให้เดกุกลายเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเองนะครับจากในภาคสุดท้ายทุกคนฝากความหวังไว้กับเดกุถ้าไม่มีเดกุก็ไม่สามารถจัดการชิการากิได้แน่นอนและอันดับหนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบอสไวไลอันดับหนึ่งก็คือชิการากิโทมุระนั่นเองนะครับซึ่งชิการากิโทมุระในที่นี้คือชิการากิโทมุระที่หลอมรวมกับ All for One ไม่ใช่ชิการากิที่เรารู้จักชิการากิที่เรารู้จักไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ชิการากิที่เก่งคือชิการากิที่ถูกควบคุมโดย All for One ถามว่ามันเก่งยังไงก็คือ All for One ย้ายร่างตัวเองมาอยู่กับชิการากิร่างกายที่เราเห็น All for One ใช้มาตลอดเป็นแค่อัตลักษณ์ตัวสำรองส่วนอัตลักษณ์ตัวจริงของ All for One ได้ถูกย้ายไปอยู่ในตัวชิการากิและจิตวิญญาณของ All for One ก็ค่อยๆกลืนกินชิการากิจนสามารถยึดครองร่างกายได้ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมชิการากิถึงเก่งกว่าเดกุทั้งที่เดกุเป็นฝ่ายจัดการชิการากินั่นก็เป็นเพราะว่าในตอนที่เดกุจัดการชิการากิไม่ได้เป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวนะครับในตอนนั้นฮีโร่เกือบทั้งเรื่องมาสนับสนุนเดกุ support ให้เดกุสู้กับชิการากิจนสามารถเอาชนะมาได้ถ้าเป็นการสู้กันแบบตัวต่อตัวเดกุแพ้ชิการากิไปแล้วเพราะในตอนที่เดกุเข้าไปใช้วันฟอออลทำลายจิตใจภายในของชิการากิจนแตกออกในตอนนั้นเดกุไม่เหลือแขนที่จะสู้ต่อแล้วแต่กลับกันออลฟอวันมันยังยึดร่างชิการากิกลับมาและสามารถสู้ต่อได้อยู่ซึ่งถ้าเกิดอาจารย์ไอซาวะไม่นำอัตลักษณ์ดึงย้อนกลับของเอริมารักษาแขนเดกุหรือฮีโร่คนอื่นๆไม่มา support เดกุในการจัดการชิการากิเดกุไม่สามารถเอาชนะชิการากิได้แน่นอนดังนั้นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดใน My Hero Academia ก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากชิการากิโทมุระในเวอร์ชั่นที่หลอมรวมกับ All for One นั่นเองอันนี้ก็เป็น สิบ อันดับตัวละครที่เก่งที่สุดใน My Hero Academia สำหรับผมนะครับทุกคนคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่าก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาคุยกันได้นะครับผมและถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ